กราบสวัสดีพี่น้องสุขุสุขนพี่น้อง พบพอสองมาหน้าพระแสเวลาเมื่อเนี่ยมุมเก่ามุมเดิมโอ้ยจะเป็นหยังดอก พี่น้อง พอสองมาหน้าพระแสเวลาพี่น้อง เมื่อนี่บรรยากาศนี่ มี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวข่อยมาทักประตูหม้องนี่ข่อยสิมาแถลงเรื่องประตูเมื่อนี่ ประตู มันเกิดอุบัติเหตุตั้งแต่คนผู้เก่าเขาอยู่ เลยเป็นจังซี่นะ ข่อยตัว ข่อย ก็เลยเอาไว้จังซี่เลยพี่น้อง บ่ได้ซ้อมได้หยังเด้ ปล่อยเป็นธรรมชาติ โอเคพี่น้องอย่าเบิ่งหลายถอประตูบ้านเนี่ย มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหยังวะติคันเห็นมุมนี่แปลว่าพามาเฮ็ดแนวกิน แนวกินแบบ แนวแซ่บแสบดากอีกคือเก่าพี่น้อง ตำบักม่วงพี่น้อง ตำส้มบักม่วง คืดอยากคือเก่าอีกคือเก่ามื้อนี้ ไปหาซื้อบักเขือเหลืองบ่ได้ ก็บ่ใส่พี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ช่องมานาพาแซ่บคือเก่า ไปเบิ่งวิธีการตำของเฮาเลยพี่น้องไป พี่น้อง ใส่บักพริกเลยเด้นี่ มักเผ็ดหลายใส่หลายมักเผ็ดหน่อยใส่หน่อยคือเก่า ก็สิมืดๆแน่เนาะ ใส่อีกก่อนพี่น้อง จิตจานแหน่จักหน่อยมื้อนี้ เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องพื้นๆเลย พอแล้วนี่แซ่บพอแห้งแล้วส่ำนี้ก็ได้ ผงนัว ใส่ไปตอนตำเลยสูตรบ้านนาพาแซ่บนี่ มักนัวหลายใส่หลายมักนัวหน่อยใส่หน่อย น้ำตาล นิดหน่อยก่อน ถ้ามันสมแห้งเขาจังเติมใหม่ เพิ่มไอโอดีนจักหน่อย ด้วยเกลือ นิดหน่อยพอ ตำพี่น้อง พอ เธอสิใส่ตอนปลาแดกอยู่บ่นี่เธอ คำว่าแล้วแต่เป็นคำที่ข่อยคิดยากมากเลยสิใส่หรือบ่ใส่วะ ใส่สักหน่อยแล้วกันพี่น้อง สักตัวหนึ่ง สำหรับเครื่องปรุงสิปรุงในนี่แหละพี่น้องเหมือนตำบักหุ่ง สูตรบ้านนาพาแซ่บ โอ้ย ปลาแดกขี้ที่นี่ ปลาร้าใส่เป็นโต ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะผู้ไม่มักก็ไม่ต้องใส่ แล้วแต่ความมักของพี่น้องเลย อันนี้ค่อยใส่ไป หนึ่งตอน พอ ปลาร้าบินมาจากบึงกาฬ อึบ เอาสิยั่วให้ตอนปลาร้ามันเข้ากับพริกแหน่จักหน่อยเนาะ แต่บ่ยั่วหลายเพราะว่าเดี๋ยวมันสิ ก้างพอ ตามด้วยน้ำปลา หลักสูตรกะ กะว่าสิเข้มหน่อยหรือสิเข้มหลายเนาะพี่น้อง ปลาร้าปลาร้าต้ม ใส่หมดเลยเหลือน้อยๆ ซื้อมาไว้สำรองแล้วคือกันถ้าบ่พอ โคเลโคเลจังหน่อยพี่น้องโคเลโคเล บักม่วงที่สับไว้ ใส่ลงไป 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 ใส่ลงไปอีก พอ นี่ไปกินมื้อหน้า มันหลายโพด หอมแดง ใส่ลงไป ให้เบิดเลยหอมแดงนี่มาก เรียบร้อยพี่น้อง ยั่วเครื่องทุกอย่างนี่ให้เข้ากัน เฮ้ยกินสมแท้เนาะพี่น้องวันนี้กินไหม มาอยู่บ้านนอก ลวกผักผักหมนะพี่น้องผักโขมน่ะผักโขมอ่ะ ภาษาอีสานกับผักโหม กินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่จ้ำน้ำตำบักหุ่งเอ้ยจ้ำน้ำตำบักม่วง เอ้ยน้ำลายแตกพี่น้อง ขนาดได้แต่กินได้นี่ กินสมมาเลยวันเถอะ ยั่วให้เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเหี่ย เหี่ย สิเก็บมาซิมก็ได้เด้อ เห็นว่าเข้ากันแล้วก็ อืม ซิมเบิ่งพี่น้องข่อยขอซิมก่อน อืม จะกินส้มพอแล้ว ว่า ปิดไปจังนึง อ่ะเพิ่มน้ำตาลลงไปนิดนึง แล้วก็ สิเติมสารนัวลงไปอีกจักหน่อยหนึ่ง ปลาแดกต้มพอ พอพอ เรียบร้อยแล้วนะนัวอีกรอบ เติมแตงได้พี่น้องรสชาติ สำหรับคนที่มักสมแนวยานี่กำลังได้ดีเลย ขน่อยว่ามันสิแสบดากโพดอยากจังหน่อย บ่ได้บักเขือเหลืองค่ะได้บักเขือเหลืองสีคักเด้อพี่น้อง เรียบร้อยนี่พี่น้อง เทตัวบาทนี่เนี่ย แซ่บก็ต้องซิมอีก เป๊ะ เฮ็ดตามสูตรบ้านนาพาแซ่บนี่เป๊ะอยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อลองเฮ็ดเบิ่ง อืม ผาถาดมา ขวดโคกลงตัว เป็นถาดพวกนี้นี่พี่น้อง ถาดบักใหญ่วะ จัดไปอย่าให้เสียพี่น้องตำส้ม บักม่วงไป มาพี่น้องนี่ เรียบร้อยตำมะม่วง ซิมเบิ่งจะคำหนึ่งกันทำยังไง ขออนุญาตไปจัดการมัน พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้พามากิน พามาเบิ่งวิธีการตำบักม่วง สูตรบ้านนาพาแซ่บเท่านั้นพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่กับสองบ้านนาพาแซ่บของเฮา สำหรับคลิปนี้ไปก็ได้จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า